เมนูที่แกงยามใดแซ่บบ่มีเบื่อ มื้อนี้คิดอยากกินแกงหน่อไม้แดงใส่จิดหล่อ เป็นเมนูยามเที่ยงของไผหลายๆคนเลยจ้า ตอนนี้เนาะจ้า จิดหล่อก็ออกปีกยาวแล้ว มื้อนี้กุ้งก็มาขุดเอาในคันนา หลังจากที่ฝนตกมาหลายมื้อเนาะจ้า จิดหล่อก็บ่ได้ขุด
เป็นแค่หว่านน้อยๆเนาะจ้า ถ้าบ่สังเกตดีๆบ่ฮู้จัก
จิดหล่อนี่ก็เฮ็ดได้หลายเมนูเลยจ้าพี่น้อง บ่ว่าสิเอาไปป่น เอาไปแกงใส่หน่อไม้ หรือว่าคั่วกินก็ได้ จิดหล่อตัวนี้สิเป็นหลังหยักๆเนาะจ้า แถวบ้านกุ้งเพิ่นเอิ้นว่าโตผู้ อีกบ่โดนยามหนาวเนาะจ้า จิดหล่อเพิ่นก็สิลงไปอยู่เป็นขุดช่วงนั้นก็สิได้สองตัวในฮูเดียวเลยจ้า
ถ้าไป
ตอนนี้บ้านเฮาก็ลมหนาวมาแล้วจ้าพี่น้อง เดือนตุลา ต้นข้าวก็ใกล้สิมานแล้ว อีกบ่โดนก็ได้เกี่ยวข้าวเนาะจ้า แต่ว่าสิ่งที่อยากกินที่สุดคือข้าวเหมาจ้าพี่น้อง แถวบ้านกุ้งนี่ส่วนมากเพิ่นสิบ่ได้ซื้อข้าวเหมากินเนาะจ้า เฮ็ดข้าวเหมากินเอง บรรยากาศขุดจิหล่อก็เป็นช่วงแลงๆจ้าพี่น้อง แต่ว่าแดดก็ยังแฮงอยู่ มาขุดจิหล่อไว้ก่อนจ้า มื้ออื่นเช้าจั่งสิไปหาหน่อไม้ นี่ก็ได้มาหลายเติบจ้า พอได้แกงอยู่ จิหล่อบ้านซุคนขายตัวละจักบาทจ้า แถวบ้านกุ้งนะเพิ่นขายตัวละบาทเนาะจ้า สมัยก่อนกุ้งเคยขายเนาะจ้าพี่น้อง สองตัวบาทเนาะจ้า สมัยตะกี้ มื้อใหม่มาก็ไปหาหน่อไม้แดงจ้า หน่อไม้แดงที่เฮามาหามื้อนี้ก็บ่ได้ไกลจากนา ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาประมาณ 5 นาทีก็ฮอดแล้ว สิเป็นทางงัวย่างเนาะจ้าพี่น้อง อันนี้ขี้ไคลน้ำงามๆ ก็เลยถ่ายมาฝากพี่น้องจ้า ต้นกระแตบักใหญ่จ้า ตอนยังน้อยพี่น้องเคยเล่นบ่จ้า หมากกระแตเนาะจ้า สมัยยังน้อยเอาไปเล่นหมากเก็บ หน่อไม้แดงหรือว่าหน่อไม้ไผ่ป่า ช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีไผกินเนาะจ้า ส่วนมากตอนนี้ก็สิไปหาหน่อไม้ไร่มากินมากกว่าจ้า ส่วนหลายยามนี้ก็สิเอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มหรือว่าเผาเนาะจ้า หน่อไม้แดงหรือว่าหน่อไม้ไผ่ป่าเนาะจ้าพี่น้อง เอาไปแกงก็แซ่บ หน่อไม้ออกแรกๆนี่คนสินิยมกินหน่อไม้ไผ่ป่าหรือว่าหน่อไม้แดงเนาะจ้าพี่น้อง หน่อมันสิอ่อน จริงนะมีตัวใหญ่ที่สีแดงๆกว่านี้จ้า แต่เอาบ่ถึงมันสูง มื้อนี้ก็บ่ได้เอาหลายจ้า เอาพอได้แกงเทื่อนึง แกงหน่อไม้นี่เป็นเมนูที่กินเทื่อใดก็บ่เบื่ออีหลีจ้า ได้มาหลายเติบแล้วจ้าพี่น้อง หน่อไม้แดง หน่อไม้แดงเนาะจ้า เป็นหน่อไม้ที่บ่คันเลยจ้าพี่น้อง เป็นลื่นๆ เหมือนสิเคยได้ยินเนาะ บางบ่อนเพิ่นเอิ้นว่าหน่อไม้น้ำมันหมูเด้อจ้าพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นมันๆ หลังจากที่หาหน่อไม้มาแล้วก็สิเอามาทุบ แล้วก็มาต้มเย็นน้ำจักสองน้ำเนาะจ้า เพื่อให้มันจืด เครื่องปรุงก็สิมีน้ำปลาแดก ผงชูรส เกลือเนาะจ้า เกลือขาดบ่ได้เลยจ้าพี่น้อง แล้วก็น้ำข้าวเบือ ใส่จิดหล่อเนาะจ้า ให้มันผดจักหน่อย แล้วก็ใส่ใบผักจ้า ผักของเฮามื้อนี้ก็สิมียอดหมากบวบ แล้วก็หมากบวบนำ ปลาแดกใส่เพิ่มอีกเด้อจ้าพี่น้อง มันอยากแกงหน่อไม้ใส่จิดหล่อสดยามเที่ยงๆจ้า มากินข้าวนำกันเด้อ
แล้วละจ้าพี่น้อง แกงหน่อไม้ โอ้ย ตาแซ่บแฮง หอมหอม
คุณนะ จิดหล่อแซ่บแฮง มาเด้อจ้าพี่น้อง หมูความอายทวนๆ ขี้เถ้า อื้อหือ
ผักบุ้งจ้ะ